สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่าน หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
ท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน เตรียมตัวรับฟังการเจาะลึกชะตาฟ้ากำหนดที่กำลังจะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแผ่นดินไทย ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เมื่อเข็มนาฬิกาแห่งโชคชะตาหมุนวนมาบรรจบกับห้วงเวลาที่อาจารย์ฟองสนานจามจันทร์ นักพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญ ได้ออกมาเตือนให้พวกเราเตรียมใจรับแรงกระแทกจากภัยพิบัติใหญ่สี่รอบ ที่จะถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ชะตาเมืองที่กำลังจะก้าวเข้าสู่บททดสอบอันหนักหน่วง ทั้งเรื่องวิกฤตการเมืองที่แหลมคม การใช้ธรรมาภิบาลของอำนาจรัฐที่อาจนำไปสู่จุดพลิกผันครั้งใหญ่ และอุทกภัยระดับประวัติศาสตร์ ที่อาจย้อนรอยความรุนแรงไปไกลถึงสมัยปี สองสี่แปดห้า นี่ไม่ใช่เพียงคำพยากรณ์ แต่คือรหัสลับแห่งดวงดาว ที่อาจารย์ฟองสนานต้องการส่งสารเตือนถึงรัฐบาลใหม่ และพี่น้องชาวไทยทุกคนว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีแห่งการเสียเพื่อได้ และการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ในวิกฤตที่แสนสาหัสที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของเรา ในความเงียบสงบก่อนพายุจะมาถึง อาจารย์ฟองสนานจามจันทร์ได้ถอดรหัสจากดวงดาวเมืองไทยที่กำลังเริ่มขยับเขยื้อนเข้าสู่โซนอันตราย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างน่าสะพรึงกลัว ท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงภาพของท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี และความมั่นคงของบ้านเมืองที่เริ่มสั่นคลอน จากการที่รัฐบาลใหม่ต้องเผชิญกับภาวะที่เรียกว่า รัฐบาลอาภัพ ทำดีเท่าไหร่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ดี ปัญหาทุกอย่างรุมเร้าเข้ามาจนกลายเป็นความทุกข์ที่หนักอึ้ง แต่ว่าภายใต้เมฆหมอกที่ปกคลุมนั้น กลับมีแสงสว่างของทุกขลาภแฝงอยู่เสมอ อาจารย์ฟองสนานได้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของดวงเมืองในช่วงนี้ว่า เป็นการก้าวผ่านรอยต่อที่สำคัญยิ่ง พรรณนาถึงความรู้สึกของประชาชนที่ต้องแบกรับความหวังท่ามกลางเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง และการเมืองที่เปราะบาง โดยเฉพาะเมื่อดวงเมืองบอกว่าเราจะเจอวิกฤตใหญ่ถึงสี่รอบ ที่เปรียบเสมือนการถูกทดสอบความแข็งแกร่งของรากฐานประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงไม่ใช่เพียงแค่ปีปฏิทินทั่วไป แต่เป็นปีแห่งการพิสูจน์อาถรรพ์ดวงเมืองไทย ที่เคยรอดพ้นจากภัยสงคราม และการล่มสลายมาได้นับครั้งไม่ถ้วน ความลึกซึ้งของคำทำนายครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ความกลัว แต่เป็นการชี้นำให้เราเห็นถึงเส้นทางที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้กุมอำนาจรัฐที่ต้องมีสติในทุกฝีก้าว เพราะอำนาจนั้นอาจกลายเป็นดาบสองคมที่จะกรีดลึกพาสังคมไปสู่จุดแตกหักได้ทุกเมื่อ หากไม่ใช้อย่างรอบคอบและเป็นธรรม เมื่อเรามองลึกลงไปในเนื้อหาใจความสำคัญของดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งแรกที่อาจารย์ฟองสนานสะท้อนภาพให้เห็นคือ วิบากกรรมของรัฐบาลใหม่ และตัวนายกรัฐมนตรีที่ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้ง ท่านนิยามว่าเป็นรัฐบาลที่ต้องเผชิญกับทุกขลาภ คือต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากอย่างแสนสาหัส ก่อนที่จะพบกับทางออก โดยเฉพาะในช่วงเริ่มแรกที่ดูเหมือนทำอะไรก็ไม่เข้าตาทำดีไม่ได้ดี ปัญหาเศรษฐกิจจะรุมเร้าจนเป็นทุกข์หนักของรัฐบาลชุดนี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจและเป็นความหวังเล็กๆ คือ ดวงเมืองชี้ชัดว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปี ตลาดหุ้นไทยจะสร้างสถิติใหม่ในด้านใดด้านหนึ่ง นี่คือจุดที่เหล่านักลงทุนต้องฟังให้ดี เพราะแม้จะมีความทุกข์อยู่ก่อนหน้า แต่ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลอาจจะค้นพบกุญแจสำคัญที่ทำให้ตลาดทุน พลิกฟื้นขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่างไรก็ตาม อาจารย์ฟองสนานยังเตือนด้วยน้ำเสียงที่ห่วงใยว่า ใครที่ติดดอยอยู่ก็ต้องระวัง เพราะแม้ตลาดหุ้นจะสร้างสถิติใหม่ แต่หุ้นรายตัวอาจไม่ได้ขึ้นตามเสมอไป มันคือสภาวะเศรษฐกิจที่แปลกประหลาดและซับซ้อนยิ่งนัก นอกเหนือจากเรื่องตัวเลขและดัชนีทางเศรษฐกิจแล้ว จุดพีคที่น่ากังวลที่สุดคือ การใช้อำนาจรัฐของฝ่ายบริหาร อาจารย์ฟองสนานได้ทิ้งคำเตือนที่แหลมคมไว้ว่า ตั้งแต่ช่วงปลายพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป จะเข้าสู่ช่วงเวลา สิบแปด เดือนที่อันตรายที่สุดของการใช้อำนาจรัฐ หากรัฐบาลใช้อำนาจไม่เป็นธรรม หรือก้าวพลาดเพียงนิดเดียว มันจะเป็นเชื้อไฟชั้นดีที่ล่อให้เกิดวิกฤตการเมืองรอบใหม่ขึ้นมาทันที นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ในแผ่นดิน ที่จะดำเนินต่อเนื่องไปอย่างยาวนาน และความน่าสนใจคือ จะมีเรื่องราวที่โด่งดังไปทั่วโลกในทางบวก คล้ายกับเหตุการณ์ขุนน้ำนางนอน หรือถ้ำหลวง แม้จะเกิดวิกฤต แต่ชื่อเสียงของไทยจะขจรกระจายไปไกล แต่ในทางกลับกัน ความกดดันจากปัจจัยต่างๆ อาจทำให้เมืองไทยอยู่ในสภาวะที่ถูกบีบจนหน้าเขียวหน้าเหลือง ในช่วงเดือนธันวาคม เป็นช่วงที่บีบคั้นหัวใจคนไทยทั้งประเทศอย่างที่สุด
ก้าวเข้าสู่ส่วนที่เป็นจุดวิกฤตสำคัญอย่างอุบัติเหตุใหญ่ สี่ รอบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่อาจารย์ฟองสนานระบุช่วงเวลาไว้ชัดเจน จนเราต้องขีดเส้นใต้ไว้ในปฏิทิน ท่านผู้ฟังครับ รอบแรกจะเริ่มตั้งแต่ สอง เมษายน ถึง สิบสอง พฤษภาคม รอบที่ สอง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง สี่ สิงหาคม รอบที่ สาม สี่ สิงหาคม ถึง สิบเก้า กันยายน และรอบที่ สี่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง สิบเก้า ตุลาคม โดยแต่ละช่วงให้ระวังบวกลบไว้ประมาณ เจ็ด วัน สิ่งที่อาจารย์เปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจคือ อุบัติเหตุเหล่านี้อาจมีความรุนแรงเทียบเท่ากับที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เช่นเหตุการณ์ตึกถล่ม หรือแม้แต่ความตึงเครียดบริเวณชายแดน ที่อาจมีการกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านอย่างเขมร จนถึงขั้นที่ท่านมองว่าอาจมีการรุกล้ำและเราต้องตีโต้กลับไป ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นสลับสับเปลี่ยนไปตลอดทั้งปี ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กลายเป็นปีที่สถานการณ์ความมั่นคงสั่นคลอนอย่างยิ่ง ไม่เพียงแค่นั้นยังมีเกณฑ์การประหารชีวิตในคดีใหญ่ที่โด่งดัง และเหตุการณ์แปลกๆจากชาวต่างชาติที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ในไทยจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตระดับโลก นอกจากภัยจากน้ำมือมนุษย์แล้ว ภัยธรรมชาติยังเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ อาจารย์ฟองสนานพยากรณ์ว่า น้ำจะท่วมหนักกว่าปีนี้ และจะกว้างขวางกว่าที่เคยเจอมา ท่านถึงขั้นเปรียบเทียบระดับน้ำว่าอาจรุนแรงใกล้เคียงกับปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่เคยมีภาพประวัติศาสตร์รถและเรือวิ่งด้วยกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า แม้ในปัจจุบันเราจะมีเขื่อนภูมิพลและระบบบริหารจัดการน้ำที่ดีกว่าแต่ก่อน แต่ด้วยปริมาณฝนที่จะมาเร็วตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากบริหารจัดการไม่ดีพอ หรือมีความผิดพลาดในการพร่องน้ำในเขื่อน ก็มีโอกาสที่น้ำจะท่วมใหญ่จนเอาไม่อยู่ ท่านเตือนให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมการล่วงหน้าอย่างน้อย ห้าถึงหก เดือน เพราะดวงเมืองบอกชัดเจนว่าฝนมาเร็วและหนักมาก แม้อาจจะไม่เท่าปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในยุคคุณยิ่งลักษณ์ แต่ความกว้างของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจะสร้างความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสแน่นอน สุดท้ายนี้ครับ เมื่อเราทบทวนบทสรุปของชะตาเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านสายตาของอาจารย์ฟองสนานจามจันทร์ เราจะเห็นภาพของประเทศที่กำลังถูกเคี่ยวกรำอย่างหนักจากรอบด้าน ทั้งเศรษฐกิจ การเมืองและภัยพิบัติ แต่ว่าในความน่ากลัวนั้นกลับมีความหวังแฝงอยู่เสมอ อาจารย์ได้ย้ำเตือนถึงอาถรรพ์ดวงเมืองที่แข็งแกร่ง เราเคยรอดพ้นจากศึกเก้าทัพ เคยรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นในสมัยรห้า และรอดพ้นจากสงครามโลกมาได้ ดังนั้นไม่ว่าวิกฤตจะหนักหนาเพียงใด แม้จะถูกบีบหน้าเขียวหน้าเหลือง หรือต้องเผชิญกับภัยพิบัติสี่รอบใหญ่ แต่ดวงเมืองไทยมีลักษณะพิเศษคือ ในวิกฤตเราจะรอดเสมอ และมักจะได้สิ่งที่เสียไปกลับคืนมาในภายหลัง สำหรับรัฐบาลชุดปัจจุบันและฝ่ายการเมือง การใช้รหัส สิบแปด เดือนแห่งความระมัดระวังในการใช้อำนาจ คือหัวใจสำคัญที่จะป้องกันไม่ให้ประเทศก้าวเข้าสู่สงครามกลางเมือง หรือวิกฤตการเมืองที่รุนแรง ส่วนภาคประชาชน การเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมใหญ่ตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป คือเรื่องที่ต้องทำทันที ไม่ควรประมาทคำพยากรณ์ที่เป็นเหมือนเข็มทิศล่วงหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงเป็นปีที่เราทุกคนต้องตั้งสติให้มั่น ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และเชื่อมั่นในวาสนาของดวงเมืองว่า แม้พายุจะแรงแค่ไหน สุดท้ายท้องฟ้าจะกลับมาสดใส และประเทศไทยจะสร้างชื่อเสียงที่โด่งดังไปทั่วโลกอีกครั้งในท้ายที่สุด จงจำไว้ว่า ยิ่งมีวิกฤตเรายิ่งรอด นั่นคือวิถีแห่งแผ่นดินไทยที่ถูกลิขิตไว้แล้ว อดทนและมีสติ แล้วเราจะผ่านปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ไปได้อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนครับ